สวัสดีครับพี่น้องครับ 25 เดือน สิงหาคม 2565 นะครับ ก็ ชัดเจนนะครับว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นะเป็นไปตามสภาพบังคับ ก็คือยังไงก็ต้องรับพิจารณา แต่เมื่อรับเรื่องแล้วเนี่ยก็นะเรื่องของการให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยยังมีนะ5-4 เสียงนะ มันไม่ให้หยุดได้ยังไง นะ พวกเราก็อาจจะมีบางท่านที่ดีอกดีใจนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยครั้งนี้เราไม่ได้อะไรเลยนะ ยังไม่ได้อะไรเลยนะ คุณประยุทธ์เนี่ยยังมีโอกาสถูกพลิกนะครับ บทที่มันจะพลิกเนี่ยนะมันมีช่องเนี่ยมันก็จะไปได้เช่น นะเขาบอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาจากสภาผู้แทนราษฎรแล้วไปอ้างว่า นะสนช.นั่นไม่ได้เป็นสภาผู้แทนราษฎร นะ <laughs> มันเล่นคำได้อะไรได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่าได้นิ่งนอนใจประยุทธ์ไม่ได้ไปจริงนะได้พักผ่อนนะดีกว่าประยุทธ์อีกนะพักผ่อนเป็นเดือนเลยทีนี้มันก็นั่งอยู่กินสุข เพียงแต่ว่าในเชิงอำนาจเนี่ยใครถืออำนาจคนนั้นย่อมจะสร้างอำนาจ นะประวิตรเนี่ยเมื่อได้ถืออำนาจก็จะต้องเรื่องการจัดการผู้คนเรื่องการสั่งการต่างๆเนี่ยประยุทธ์นี่เขียนคำสั่งไว้เลยนะเรื่องตัวบุคคล นะเรื่องงบประมาณอย่าไปแตะต้องนะอะไรประมาณนี้รักษาการแทนเฉยๆยังห่วงก้างอยู่ เรื่องนี้เนี่ยอำนาจไม่เข้าใครเอาใครหรอกพี่น้องมันก็นะแย่งกัน แต่ว่า พระพยอมท่านว่าเหี้ยไปจันไรมานะ เมื่อเช้าเนี่ย ยายเมาข้างบ้านแกก็ตะโกนข้าม รั้วมาเนี่ยบอกว่าด็อกเตอร์ เหี้ยไปจันไรอยู่นะ <laughs> ผมก็นะ แกก็พูดถูกของแกนะถูกกว่าหลวงพ่อพยอมอีกนะ นั่นท่านพูดแบบกว้างๆนะในคนละสถานการณ์กันแต่วันนี้นะครับเหี้ยไปจันไรอยู่เนี่ย นะมันสอดคล้องกับที่ผมได้พูดแล้วว่าการต่อสู้ของเราเนี่ยนะ จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการเอาคสช.ออกไปจากการเมืองนะ คนที่ปล้นอำนาจประชาชนไปแล้วเนี่ยนะ เสร็จแล้วก็ สร้างกลไกต่างๆเพื่อให้ตัวเองสืบทอดอำนาจแปลงรูปแปลงร่างหลอกคนทั้งโลก นะจริงมันหลอกไม่ได้หรอกนะแต่ว่าก็ไม่มีใครไปทำอะไรได้นะเมื่อถึงเวลานี้เนี่ยนะประยุทธ์ไปเนี่ย แต่ว่าระบบ นะระบบ การบริหารแผ่นดินแบบ ที่เราเห็นจะนิยามยังไงก็ได้เนี่ย ระบบทหารครองเมืองนะเป็นรัฐราชการ นะครับหรือว่า นะเผด็จการแปลงรูปแปลงร่างเนี่ย แม้ว่าจะโดนบีบตามสถานการณ์นะโดนต้อนตามสถานการณ์แต่พวกนี้ไม่คิดจะไปไหน การขับไล่ประยุทธ์วันนี้ยังไม่สำเร็จนะครับคสช.ยังอยู่ต่อ เมื่อจังหวะเหมาะสมเนี่ยนะเหตุผลมันอ้างได้ทั้งนั้น ไล่คสช.ออกจากการเมือง พวกนี้มันสืบทอดอำนาจมาเนี่ยนะ ถ้าต้องลุกกันขึ้นมาลงท้องถนนแล้วเนี่ย ต้องเอาคสช.ออกจากการเมืองเอาละนักการเมืองวันนี้ประยุทธ์ถ้าได้ไปแล้วจริงๆเนี่ย นะ ก็อาจจะหวังต่อรองนะเพราะตอนนี้ก็ยังไม่พร้อมเลือกตั้งกันสักพักแล้วนะครับแม้ว่าฝ่ายค้านนี่จะได้เปรียบเนี่ย แต่คงไม่อยากจะลงทุนถึงขนาดลงถนนเพราะว่าเกิดสุญญากาศทางการเมือง นะครับเตะหมูเข้าปากหมากลัวรัฐประหารเนี่ยพี่น้องก็กลัวมันก็มีสิทธิ์ที่จะกลัว นะครับแต่ว่าก็เรียนพี่น้องเอาไว้ว่า นะ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้อะไรนะยังไม่ได้อะไรเต็มที่นะครับ แล้ว หลุมพรางต่างๆที่เขาขุดเอาไว้เนี่ยนะ แม้ว่าตัวเองจะลงไปอยู่ในหลุมนั้นเนี่ยเขาก็มีการขุดขึ้นโดยการตีความซึ่งเขาวางโครงการไว้หมด แม้ว่าบางทีเรามองว่าตันเนี่ยแต่พวกนี้มันหาทางออก เอาถนนลูกรังเนี่ยมันก็นะลูกรังเนี่ยมันก็ยังพูดมาแล้วนะเพราะนั้นจะได้นิ่งนอนใจ นะผมเองมองวันก่อนกินไอติมนั่งดูเพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้พี่น้องเห็นว่าเนี่ยดูไปเย็นๆผมไม่ไปนั่งเดือดร้อนด้วยนะ เพราะเล่นกับเผด็จการที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยให้ไปดูคลิปผมก่อนหน้านั้นนะ เข้าใจวันที่22หรือ23หรือเปล่านะไปดู ถ้าจะทำอะไรเนี่ยให้มันสมเหตุสมผล นะสู้กับโจรสู้กับเผด็จการที่มันมีเล่ห์เหลี่ยมเยอะเนี่ยเราต้องอ่านเกมดักเกม แล้วก็ต้องเล่นเกมแบบไปข้างหน้า มองโครงสร้างใหญ่อย่าไหลตามเขาอย่าตามเกมเผด็จการ วันนี้เนี่ยหน้าที่ของคนไทยเนี่ยคือเอาคสช.เอาทหารที่ยึดอำนาจและเครือข่ายวิษณุวันนี้ยังอยู่ในอำนาจนะ วิษณุแล้วก็ใครนั้นนะ ยังอยู่ในอำนาจกันตามเดิมนะเป็นรองนายกนะ อนุทินที่ช่วยหนุนเผด็จการขึ้นก็ยังอยู่ในตำแหน่งรองนายกและคุม นะสาธารณสุขเหมือนเดิม นะครับไม่มีอะไรใหม่ประยุทธ์ไปพัก แต่วันนี้เนี่ยเครือข่ายเดิม นะ ที่มาแบบเดิมๆยังอยู่ การจะบีบวันนี้นะครับเห็นว่าก้าวไกลและเพื่อไทยนี่บอกว่าไม่ร่วมสังฆกรรมนะที่นี่ไม่ร่วมสังฆกรรมกับประยุทธ์เนี่ย มันขีดมันจำกัดมากก็ต้องรอเป็นปีเป็นเดือน รออำนาจศาลนี่เป็นเกมเขาเตะถ่วง ดีไม่ดีถึงวันหนึ่งเขาจัดการได้สำเร็จเขาก็บอกว่านะ1 เดือนนี่เขาเตรียมการเลือกตั้งเขาเตรียมอะไรต่างๆได้หมดพวกเราก็โอเคก็จะได้ในแง่เช่นงบประมาณผ่านไปละ อะไรที่จะเป็นขวากหนามสำหรับการบริหารประเทศต่อไปหลังจากสถานการณ์เนี่ยนะ ก็ให้มันผ่านไปเช่นกฎหมายเลือกตั้งอย่างนี้ถ้าทำให้สำเร็จได้ก็เร่งทำซะ นักการเมืองอาจจะมีการต่อรองกันประวิตรคงจะต่อรองเต็มที่วันนี้มีอำนาจเต็ม ทั้งโดยตรงและโดยอ้อมเมื่อก่อนก็ยังคาที่ประยุทธ์ อาจจะต่อรองอะไรกันได้แต่ถ้าภาคประชาชนเนี่ยบีบหนักนะ ให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วก้าวไกลก็บอก ต้องยุบสภาแล้วก็คืนอำนาจให้ประชาชนโดยเร็วซึ่งนั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็น มันไม่ไหวแล้วรัฐบาลอย่างเงี้ย นะครับการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย จะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่า ฝั่งประชาธิปไตยได้เปรียบ แล้วเราจะต้องถือโอกาสนี้สู้เพราะเป็นการสู้ที่ ถูกต้องชอบธรรมนะแม้ไม่ตามกฎกติกาที่มีสิทธิ์จะอะไรได้ บางคนก็กลัวเรื่องการรัฐประหารผมบอกให้เลยนะอย่าไปกลัว เพราะยิ่งรัฐประหารเขาจะยิ่งนะถูกต้อนให้จนมุม การจะให้รื้ออำนาจใหม่องค์คณะใหม่ขึ้นมาแล้วให้เหมือนประยุทธ์เนี่ยยาก นะคนไทยเนี่ยมีขีดอดทนสูงนะแต่ว่าถ้าเขาไม่อดทนแล้วเนี่ยนะ เรื่องนี้นี่นะ ก็ ต้องถามสาวยาคูแล้วครับ เกี่ยวกันไหมเนี่ยนะ ต่าง วิงวอนอ้อนรักพลอดพรำรักแสนหวานช่ำพี่จูบมัดจำตลอดทั้งคืน กอดนวลไว้ แนบกายฟังใจระรื่น ไออบอุ่น นุนรักชื่น พี่กอดควันยืนมิจางห่างน้อง พี่ต้องลาก่อนฟ้าสว่าง น้องนวลแนบนางเฝ้าจูบสองปรางเพื่อฝากสัมพันธ์ แต่คืนนี้ พี่ไปอย่าได้ไว้วัน คืนใหม่เราค่อยพบกัน เพื่อสร้างวิมานชิมพลีที่ปอง เนี่ย อารมณ์ดีนึกถึงเพลงพี่เป้า อะไรนะเพลงจำชื่อไม่ได้นะ จูบมัดจำหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็เมืองไทยเนี่ยนะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะ เผด็จการเนี่ยนะ เขาทำให้เราเห็นว่าเขาไม่ยอมไปง่ายๆนะสันดาน8ปีนี้ถ้าเราอ่านไม่ออกเนี่ยก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ พรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยนี่บอกว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมกับนายกกับรัฐบาลเถื่อนนายกเถื่อน ประวิตรขึ้นมานี่ก็ร่วมสังฆกรรมต่อไปก็ ถ้าบีบไปสู่การเลือกตั้งเร็วได้เขาก็จะทำนะ แต่นี้เนี่ยเมื่อเขาเล่นเกมนี้เนี่ยก็ต้อง สยบม็อบไปอีก1เดือนนะภายในเวลา1เดือนที่จริงวันนี้ต้องไปบีบศาลรัฐธรรมนูญเองไม่ต้องรอ10เดือน เรื่องแค่นี้ชาวบ้านชาวช่องเขาวิพากษ์วิจารณ์กันไปเนี่ยแล้วหลักการมันก็ชัดเองจะเอายังไงเองจะเข้าข้างคสช.รับใช้คสช.มีตั้ง4คนหน้าด้านบอกว่าไม่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ โอ้โห ศาลรัฐธรรมนูญวันนี้คือเป้า ม็อบจะต้องขยับเขยื้อนต่อบีบไปที่ศาลรัฐธรรมนูญมึงต้องตัดสินภายในเร็ววันเร็ววันนะสัปดาห์ก็ว่าไป3วัน5วันว่าไป ให้ชัดๆว่าไปเลยถ้าตัดสินแล้ว ออกลูกว่าเฮ้ยสภาผู้แทนราษฎรนั้นมันไม่ใช่เนี่ยนะ จะเอายังไงต่อ <laughs> จะยอมไหม เรื่องของท่านนะผมก็จะร้องเพลงสายันสัญญาต่อนะครับ สบายสบายนะแล้วแต่พวกท่านนะ ผมเองก็นะ ยุให้รำตำให้รั่วนี่ก็บาปมากพอแล้วนะ แต่ว่าก็เนี่ยทำได้แค่นี้นะเป็นเรื่องของพี่น้องไปคิดกันเองนะผมไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้อ นะไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงหรือว่าเบียดเบียนนะ กันมากมายนะ แต่เรื่องเผด็จการที่ไม่ยอมไปเนี่ยนะเป็นเรื่องคนไทยที่ต้องคิดนะถ้าเราไม่ไล่เนี่ยเขาไม่ไปนะครับ แล้วถ้าใช้เครือข่ายเขาเป็นคนตัดสินเนี่ยผลเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าได้มากเขาก็เอามากได้น้อยก็เอาน้อยเขาดูจังหวะพวกเราอยู่ นะจะเอายังไงก็ว่าไป แต่ดร.เพียงดินเนี่ยช่วงนี้เสียงแหบๆหน่อยๆเนี่ยก็จะร้องเพลงของพี่เป้าสายันสัญญานะ ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี้ คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋า